สวัสดีค่ะ อยู่กับอิ่สวย Channel ค่ะ วันนี้จะมาทำรายการ Q&A นะคะ โอเค ไปดูคำถามแรกกันเลยดีกว่า คำถามแรกนะคะจากเงาะแงงงงีนะคะ ฟิลสวยไหม ฟิลไหนหรอ ใช่ฟิลลูกสาวหรือเปล่า ถ้าฟิลลูกสาวนะคะ สวยมากค่ะ คำถามที่สองนะคะจากมิวสวีทมิวสวยไหม คำถามที่สามนะคะจากนุ้งแพทค่ะ พี่สวยมีแฟนยัง มีแล้วค่ะสามตัวเลยคำถามที่สี่นะคะจากไอหล่อนะคะทำไมถึงทำ CH หรือว่า Channel นะคะ เพราะว่าช่วงเวลานั้นนะคะเราว่างแล้วเราก็อยากที่จะมีอะไรทำก็เลยแบบลอง cast เกมดูพอ cast เกมก็ถือก็ก็เห็นว่าดีก็ก็ถือ ก็เห็นว่าดีก็เลยเออ cast เกมต่อไปดีกว่า จนทำให้เราคิดคลิปเออคลิปเลยว่าจำไม่ได้คลิปหนึ่งออกมาได้นะก็ <laughs> พูดเร็วเกินนางงานนางงานกลายเป็นแบบว่ากลายเป็นคนพูดไม่ชัดไปเลย ก็คิดได้คลิปหนึ่งคลิปหลอกจีบสาวมั้งก่อนหน้านั้นก็มีคลิปอื่นอีกเนาะแต่ถ้าคลิปที่คิดเองก็น่าจะหลอกจีบสาว ไม่รู้ว่าซ้ำคนอื่นหรือเปล่าก็น่าจะซ้ำบ้างเลยเนาะโอเคเราไปคำถามถัดไปดีกว่าคำถามที่ห้านะคะ จากโบกี้อยากดังทำยังไงคะคนสวย จุดปะทะค่ะคำถามที่หกนะคะ จากเงียนค่ะโหดูชื่อคำถามมีอยู่ว่าเป็นชะนีหรือเปล่าคะ เป็นผู้ชายครับคำถามที่เจ็ดนะคะ จากแมวหน้าแมวค่ะ เคยมีแฟนไหม เคยมีปะวะ ไม่รู้สิคำถามที่แปดนะคะ จากสโนปี้พี่เอ็มอายุเท่าไหร่คะ จริงๆแล้วอ่ะพี่อายุอ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปี อีกหนึ่งปีถ้าพี่บำเพ็ญเพียรพี่จะกลายเป็นมนุษย์ อุ้ยกูลืมว่านานาคีนี่ว่าคำถามที่เก้านะคะ จากติ่งค่ะทำยูมากี่ปีทำยูมาก็ประมาณหนึ่งปีกว่านะคะ แต่ถ้าตั้งใจทำแบบลงคลิปบ่อยๆจริงก็น่าจะประมาณแปดเดือนที่แล้ว หรือเปล่าวะ คำถามที่สิบนะคะ เมื่อกี้พูดแปดหรือเก้าวะ <laughs> ไม่รู้เนาะ โอเค คำถามที่สิบนะคะ จากแองเจิลค่ะ ดัดฟันมากี่ปี หนึ่งปีสามเดือนมั้งคะ มั้ง หรือเปล่า คำถามที่สิบเอ็ดนะคะ จาก S Stam แล้วก็ เค เค Smile ชอบผู้ชายแบบไหน ชอบผู้ชายแบบว่าโหดน่ารักค่ะ ก็ มั้งเนาะ <laughs> คำถามที่สิบสองค่ะ จากมิ้นค่ะ พี่ชอบกินยำแหนมเหรอคะ ชอบคำถามที่สิบสามนะคะ จากเนมมี่ค่ะ ถึงวันเกิดให้ของขวัญหนูไหม ดูตังพี่ด้วยค่ะ คำถามที่สิบสี่ค่ะ จากอีเบียนะคะ เชอร์เบียบูเรงนองนะคะ มีห่ำไหม มี คำถามที่สิบห้านะคะ จากมูมิซังนะคะทำไมพี่ชอบแกล้งคนอื่นคะทำไมถึงชอบแกล้งเหรอ พี่เหงามั้งเอ้ยไม่ใช่ อยากสร้างความหัวเราะให้คนอื่นไง ให้กับผู้ดู แต่ว่าไม่รู้ว่าคนที่โดนแกล้งนี่เขาจะมีความสุขกับเราหรือเปล่า ต้องขอโทษด้วยนะคะ กราบค่ะ คำถามที่สิบหกนะคะ นัก cast จากนัก cast เกมนะคะทำไมชื่อ channel ว่าอีสวย อ่าที่ชื่อ channel ว่าอีสวยนะคะ อีสวยนะคะ ไม่ได้แปลว่า ฉันสวยเราสวยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่แปลว่าคำสบถปากจากเพื่อนค่ะ เช่นตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ มึงกูสวยไหมมึงไม่สวย กูให้สิบบาท มึงสวยจ้าอีสวย เห็นไหมคะ ถ้าเราให้ตังค์มันนะคะ มันก็จะพูดคำว่าอีสวยมานะคะ แต่ว่ามันจะชมแบบว่า กูไม่เต็มใจอะ <laughs> คำถามที่สิบเจ็ดนะคะ จากกูเอาแต่ใจ พี่ชอบเล่นเกมต่อสู้แบบมันๆไหมคะ ชอบค่ะ ไหมครับค่ะ มาสู้กัน สู้กัน สู้กัน คำถามที่สิบแปดค่ะ จากสาววายคราชื่ออะไรคะ ชื่อเอมค่ะ คำถามที่สิบเก้าค่ะ จากพิงค์พี่เอมเอาที่ใส่บนหัวมาจากไหน ผมเหรอ อ๋อกรรมพันธุ์คำถามที่ยี่สิบนะคะ จากลินค่ะ เจ๊คิดว่าเจ๊สวยกี่เปอร์เซ็นต์คะ กี่กี่เปอร์เซ็นต์คำถามที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ จากนิวค่ะ พี่เอมสามารถส่งกิฟต์เพชรให้หนูกับคนอื่นได้ไหม ตังคำถามที่ยี่สิบสองค่ะ จาก บี เล่นเกมนี้มากี่ปี สี่ปีค่ะ คำถามที่ยี่สิบสามค่ะ จากซานคาวาอิทำไงให้สวยคะ ไม่รู้ค่ะ คำถามที่ยี่สิบสี่ค่ะ จากรักนะ จีบได้ไหม จีบได้ค่ะ ตั้งวงเป็น คำถามที่ยี่สิบห้านะคะ จากเจ๊พลอยกิกิ คิดไงกับพิมพ์เอสมามีคะ คิดว่าเหมือน เหมือนใครดี <laughs> เหมือนอยู่ในสงครามนะคะ สงครามที่แบบว่าสงครามเลือดเย็นมากค่ะ ฉันจะเป็นคนตรงกลางค่ะ ฉันจะไม่เป็นเฉลยศึก จะไม่ต่อสู้เขา คำถามที่ยี่สิบหกนะคะ จากพาวค่ะ พี่ชอบวงเกาหลีอะไร แบบเพียงค่ะ บูมบายะ คำถามที่ยี่สิบเก้านะคะ เฮ้ย ไม่ใช่ เมื่อกี้ยี่สิบหกอยู่เลย ยี่สิบห้าไอ้ยี่สิบหกแล้วงยมั่ว คำถามที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ จากสายเสือกค่ะ น้องเอมน่ารักไหม มีแฟนยัง Come on นี่ Come on Come on มีก่อนเร็วเอาน้องสาวฉันอยู่นู่นนะคะ น่ารักไหมคะ แล้วแต่ใจค่ะ มีแฟนยัง นั่นแหละ คำถามที่ยี่สิบแปดค่ะ จากแบม พี่เอม ติ่งเกาหลีไหมคะ ติ่งค่ะ คำถามที่ยี่สิบเก้าค่ะ จากนี้นานุสารา ตอนสร้าง YouTube ไม่คิดว่าจะได้ยอดวิวยอด sub เยอะขนาดนี้ หมายถึงเราเหรอ ใช่แล้วไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ ขอบคุณคนที่ sub มากค่ะ ขอบคุณค่ะ คำถามที่สามสิบ Bad Girl May จาก Bad Girl May นะคะ พี่เอมเป็นแฟนกับพี่ต้มเหรอคะ ไม่ได้เป็นค่ะ เป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องเฮ้ยไม่ใช่เป็นแค่พี่น้องกันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคำถามที่ถามมานะคะ ถ้าอยากให้มี part สองต่อนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมส่ง fan art ด้วยเนาะ ถ้าใครส่ง fan art นะคะ เดี๋ยวให้ขึ้นคลิป วี เอส นะคะ หรือว่าอ๋อจริงๆเรามีรายการใหม่เนาะ ไม่ใช่รายการคุณคิดยังไงกับไลฟ์เพลงนะคะ อันนี้เป็นรายการแบบว่าทำให้ทุกคนแบบว่าอะไรอะเราหายไปให้ทุกคนรู้ว่าเราจะกลับมา อ่ารายการใหม่เรายังไม่บอกนะคะ กลัวคนเอาไปใช้ก่อนนะคะ เพราะว่า <laughs> เราก็แบบว่าเฮ้ยแกยังไม่พอไปตอนนี้ฉันกลัวคนเอาไปก่อน โอเค คนคะไม่สบายค่ะ บอกไว้ก่อนเลย แล้วก็เป็นไข้เนี่ยเป็นไข้อยู่เนี่ยใหญ่นะหายใจไม่ค่อยออก แล้วก็ร้อนในข้างบนอ่ เห็นลูกกระเดือกเลยน่าเกลียด ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะโอ้ยเสียงเริ่มแหบแล้ว ชอบคลิปนี้นะคะ เหมือนเดิม กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมแหละ ก็บอกไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย